นะครับเป็นรุ่นปากกามิลลิ่งรุ่น QHK นะครับก็จะมีรุ่น QHK 125 150 แล้วก็ 160 นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะขอแนะนำปากกาเครื่องมิลลิ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านที่มีเครื่องมิลลิ่งอยู่แล้วนะครับต้องการปากกาดีๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้กับเครื่องของท่านนะครับไม่ว่าจะใช้กับตัวสว่านแท่นหรือใช้กับเครื่องมิลลิ่งนะครับ ปากกาทั้งสองรุ่นนะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะครับและวันนี้นะครับ เรามีรุ่น QB136 นะครับเป็นปากกาที่สามารถจับชิ้นงานได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะวัดรายละเอียดนะครับว่ารุ่นนี้จับได้เท่าไหร่สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่นะครับมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ข้อดีของรุ่น QB136 นะครับก็คือพื้นผิวนะครับจะเรียบนะครับถ้าเกิดว่าหน้าเรียบนะครับดียังไงก็คือเวลาที่จับชิ้นงานนะครับจะทำให้ชิ้นงานเนี่ยไม่เกิดรอยนะครับเวลาที่ จับชิ้นงานที่มีความละเอียดสูงนะครับก็ทำให้จับได้อย่างสนิทนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะวัดความสูงให้ก่อนนะครับเพราะว่ามีหลายท่านนะครับที่ถามกันมาเยอะมากนะครับว่าปากกา QB136 นะครับรุ่นนี้เนี่ยสูงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางเครื่องนะครับอาจจะเอาไปใช้กับรุ่นนี้ไม่ได้นะครับอาจจะหนาเกินสูงเกินนะครับนี่นะครับตัวนี้ก็สูงอยู่ที่ขนาด5นิ้วนะครับความยาวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ตีไปเอาประมาณ13นิ้วแล้วกันนะครับเอาคร่าวๆนะครับแล้วก็จริงๆนะครับรุ่นนี้ก็ มีตัวหมุนนะครับนี่นะครับตัวหมุนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ล็อกชิ้นงานนะครับจริงๆเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับมันลื่นมันง่ายนะครับจนสามารถที่จะใช้มือหมุนเล่นก็ได้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่า ตัวข้างหน้านะครับนี่ถ้าเกิดรุ่นนี้เนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่5นิ้วครึ่งนะครับ จับชิ้นงานความหนาเนี่ยก็ได้อยู่ที่ประมาณ เกือบ2นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้สุดปากกานะครับว่าถ้าเกิดว่าสุดแล้วเนี่ยสามารถจับชิ้นงานใหญ่สุดได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทุกส่วนนะครับจะมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะว่าบางทีชิ้นงาน เล็กใหญ่นิดเดียวนะครับก็ไม่สามารถที่จะจับได้นะครับต้องวัดให้ละเอียดนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สามารถจับชิ้นงานนะครับถ้าเกิดเป็นเซนก็จะอยู่ที่ประมาณ17เซนครึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิ้วเนี่ยประมาณ6นิ้ว6นิ้ว7หุ่นนะครับเกือบ7นิ้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น QHK นะครับ นี่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นรุ่น QHK 125 นะครับ รุ่นนี้ดียังไงนะครับ แตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้ยังไงก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น QB นะครับ สามารถที่จะหมุนได้อย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้นอกจากที่หมุนได้นะครับ ก็สามารถที่จะ เอียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็การเอียงนะครับ ข้อดีของการเอียงปากกาคือ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องมิลลิ่งนะครับ มันต้องเอียงคอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเอียงปากกานะครับ ผมว่าน่าจะทำงานเนี่ยได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ ก็ไม่ต้องเอียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้นะครับ ว่าสเปคเครื่องประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ พื้นเรียบเลยนะครับ พื้นเรียบอย่างที่บอกนะครับอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดพื้นเรียบเนี่ยจะทำให้เวลาจับชิ้นงานนะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ยไม่เกิดรอยนะครับ อันนี้ในเวลาที่ ขันออกนะครับ เดี๋ยวขอวัดนิดนึงนะครับ ตัวนี้สามารถจับชิ้นงานเนี่ยความสูงเนี่ยได้อยู่ที่ ขนาด เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะครับนี่นะครับ ความสูงอยู่ได้ถึงขนาด 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะจับชิ้นงานนะครับ หน้ากว้างเนี่ยได้ถึงขนาด 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ สามารถจับ หน้ากว้างก็คือได้ถึงขนาด 5 นิ้วนะครับ ก็คือ4 นิ้วคูณ 5 นิ้วนะครับ หมุนได้เอียงได้นะครับ ราคาไม่ได้แพงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ ขนาด 26 กิโลนะครับ ใช้งานสะดวกเบาแรงนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับในช่องทางนะครับ ในเพจ Facebook นะครับ ใน Line NocNoc Lazada หรือ Shopee นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ วันนี้เราและทีมงานนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ